ตาหอยแข็งและปากมาดา เธอเต้นที่พูลวิลล่าเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเกินต้าน
ก็เกิดได้ทั้งสองแบบ คือการทำที่โอเวอร์จนเกินไป
ค่ะ
แล้วก็เกิดจากการผิดพลาด
ตาหอยแครงและปากมาดาฮ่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 าเธอเต้นอยู่ที่พูลวิลล่าฮ่าฮ่าฮ่าเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวบอกเลยว่าเธอต้าน
จริงๆแล้วตาหอยแครงเนี่ยไม่ใช่เทรนด์นิยมนะ ส่วนตัวดรเองแล้วเนี่ยคิดว่าตาหอยแครงเป็นเรื่องของความผิดพลาด ตาเนี่ยจริงๆมันควรจะต้องมีมิติ เป็นสองชั้นตั้งแต่หัวตาเนี่ยลากไปจนถึงหางตา ไม่ใช่ว่ามาโก่งเอาตรงกลางเขาถึงเรียกว่าหอยแครง
อืม
อันนี้คือหนึ่งเกิดจากความผิดพลาด
ค่ะ
แพทย์ท่านนั้นอาจจะไม่มีความเชี่ยวชาญพอ สองคือบางคนทำแล้วมันเกิดอาการบวมนาน รูปทรงของตามันก็เลยดูแปลกๆไป อันนี้น่าเป็นห่วงสำหรับน้องๆที่ดูข้อมูลไม่ดีพอนะคะ การจะทำตาสองชั้นต้องทำออกมาแล้วเป็นธรรมชาติ และต้องไม่เห็นรอยแผลเป็นอะไรที่มันชัดเลย ส่วนสำหรับคนที่มีความตั้งใจอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นเลยเนี่ย
อืม
อันนั้นดร.ไม่เห็นด้วยเลย อย่าลืมนะคะว่าเทรนด์เปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าวันหนึ่งเทรนด์ย้อนกลับมาเป็นปากอิ่ม
อืม อืม อืม
แบบไม่ต้องเป็นแบบมาสด้า
อืม
แบบเป็นกระจับซะขนาดนั้นล่ะ เราจะแก้ยังไง ตรงปากปีกนก
อืม
เมื่อเทรนด์ประมาณสัก 10 ปีที่ผ่านมา เทรนด์ปีกนกนี่มาแรงมากๆ ทำให้ทุกคนไม่ยิ้มก็ดูเหมือนยิ้ม ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าใบหน้าเราเนี่ยดูมีมิติ
อืม
แล้วก็ดูสดใส จะนิยมไปตัดริมฝีปากบนกัน ผลปรากฏว่ามีคนโชคร้ายเป็นจำนวนมากนะคะ ที่ตัดแล้วเนี่ยคุณหมอท่านนั้นความเชี่ยวชาญยังไม่สูงพอ หุบปากไม่สนิท ทานอาหารก็จะร่วงหล่นออกมา ทั้งวันทั้งคืน ปากไม่เคยหุบกันได้ ไม่เคยสามารถที่จะประกบกันได้ คนที่ปากบางก็เริ่มจากการฉีดก่อนก็จะปลอดภัยกว่า ส่วนคนที่ปากหนาค่อยๆตัด อย่าลืมนะคะ ตอนยุบบวมมันจะต้องหดขึ้นอีกเท่าไหร่ การทำศัลยกรรมไม่ควรตามเทรนด์ต้องการได้
ค่ะ
แต่อย่าสนองความต้องการของตัวเองจนมากจนเกินขอบเขต limit ที่เกินงาม ศัลยกรรมควรคำนึงถึง basic โครงสร้างใบหน้าของเราเป็นเหตุสำคัญหลักเลย จมูกโอเคยังแก้ได้ง่ายหน่อยนะ แต่ริมฝีปากที่ตัดทิ้งไปแล้วอะไม่มีแล้วกลับเข้ามาใหม่ได้แล้ว
อืม
จะฉีดให้มันอิ่มอูมขึ้นยังไง แต่รูปทรงที่มันถูกเสียหายไปแล้ว ก็ไม่สามารถกลับคืนมาได้ อยากให้ทุกคนระมัดระวังว่าการฉีดจะต้องเลือกฟิลเลอร์ที่ผ่านอย.
ค่ะ
นะคะ เวลาไปฉีดให้คุณหมอแกะกล่องให้ดู แล้วก็ดูฉลากอย.ข้างกล่องเลย ดูวันหมดอายุด้วย
ค่ะ
นะคะ ให้คุณหมอแกะเดี๋ยวนั้นแล้วฉีดเดี๋ยวนั้น อันนี้จะปลอดภัยที่สุด ไม่ใช่ว่าไปนอนไปปุ๊บ เราก็ไม่รู้ว่าคุณหมอเอาอะไรมาฉีดให้ เราอาจจะพลาดกลายเป็นสารซิลิโคน
อืม
แก้ไม่ได้เลย ไม่มีทางสลาย จะอยู่กับปากเราไปตลอดชีวิต